มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดูตนเอง มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูกายดูจิตดูจิตใจตนเอง เพราะดีชั่วมันออกมาจากจิตใจของเรา มีความจำเป็นว่าต้องดูทุกวัน ดูทุกขณะถ้าเราดูแต่ข้างนอก คนไม่ดีจากข้างนอกเราหนีได้ เราหนีคนไม่ดีหนีได้ แต่ถ้าเราไม่ดีแล้วเราจะหนีไปที่ไหน จุดตรงนี้เรียกว่าจึงมีความจำเป็นต้องดูตนเอง ดูเจ้าของ คนไม่ดีข้างนอกเราหนีได้ แต่เราไม่ดีเองเนี่ยเราจะหนีไปอยู่ที่ไหน จึงมีความจำเป็นต้องดูใจของเรา ใจร้ายเป็นผี ใจดีเป็นคน ใจกังวลเป็นบ้า ใจฉลาดเป็นปาดบัณฑิต ใจไม่ยึดติดเป็นพระนิพพาน ถ้าดูใจของเรา มันไปติดมันไปข้องตรงไหน มันไปเกาะเกี่ยวอะไร ต้องแก้มันตรงนั้น แก้จิตใจของเรา ไปตามยึดตามถือตามสำคัญมั่นหมายนั้น สุดท้ายมันก็อารมณ์แปรปรวน อารมณ์มันแปรปรวน เพราะเหตุว่าไปยึดถือจิตใจนั้นไว้ ดูจนทั้งเห็นว่าจิตใจนี่มันมีพฤติอย่างไร พฤติกรรมร่างกายมีพฤติอย่างไร ในแต่ละวัน มีการเกิดขึ้นแปรผันเปลี่ยนแปลงดับลงไป ดูจนกระทั่งเห็นว่าร่างกายเป็นร่างกายเปล่าๆ ไม่ใช่ร่างกายของเรา จิตใจเป็นจิตใจเปล่าๆ ไม่ใช่จิตใจของเรา ให้เห็นมันชัดถึงขนาดนั้น จะมีความจำเป็นต้องสอดส่องดูแลตลอดเวลา คนอื่นมันเรื่องของเขา คนอื่นมันเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เราดูใจของเรา ตักเตือนใจของเรา แก้ไขใจของเรา รักษาใจของเรา ระวังไม่เกิดความยินดียินร้าย ทำตาของเราสักแต่เห็นทำหูของเราสักแต่ได้ยิน ทำจมูกของเราสักแต่ได้กลิ่น ทำลิ้นของเราสักแต่รับรส ทำกายของเราสักแต่สัมผัสผ่านผิวหนัง จิตก็ไม่มีเกิดในโลกทั้งสอง ฟังแต่ว่าคนไม่ดีข้างนอกคือคนอื่น เมื่อเราพบเจอแล้ว เราสามารถหลีกลี่หนีได้ ไม่คบค้าสมาคมได้ แต่ถ้าตัวเราเองไม่ดีนะ เราจะหนีไปที่ไหน เพราะมันเป็นอยู่ที่ตัวเรา จะมีความจำเป็นต้องแก้ไข ดูใจตัวเองตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าภาวนา ภาวนาดูจิตดูใจตัวเอง ภาวนาดูจิตดูใจตัวเองตลอดเวลา พยายามมีความรู้เท่าทัน ถ้าเราเป็นอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้ ความดีงามทั้งหลายจะปรากฏขึ้น ส่วนไหนที่บกพร่อง มันก็เพิ่มเติมให้สมบูรณ์ มันก็แก้ไขเพิ่มเติม จนถึงว่าสติสมบูรณ์บริบูรณ์ สติสมบูรณ์ศีลสมบูรณ์จิตบริบูรณ์ เป็นกายวาจาใจมันเป็นศีล กายวาจาใจเป็นพุทโธ กายวาจาใจเป็นธัมโมกายวาจาใจเป็นสังโฆตาก็เป็นพุทโธหูก็เป็นพุทโธจมูกก็เป็นพุทโธลิ้นก็เป็นพุทโธกายก็เป็นพุทโธเพราะใจเป็นพุทโธ เนี่ยคำว่าพุทโธในที่นี้ความรู้ความเข้าใจว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสภาพธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นหรพล
ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินังเปตานังปะกปติจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวัตมิตตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามเรโชติรัสโสยะถานสัมปิติโยมิวันจันโต โรโควินัสโต มาเตภวันวันตรายโย ขีเดขายุโกภวาลิสานิจังวุฒามจายโน จันดารโรธรรมวันดันติ วันโนสุขังบางรังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา มาบุทธานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา ธัมมานุภาเวนะสดาสุทิภวันตุเตภวันตุสัม รักขันตุสัมปเทวตา สังฆานุภาเวนะดากีภวันตุเต